สวัสดีครับนี่ผมจะมานำเสนออระบบโซล่าเซลล์ที่ผมใช้เนาะเป็นเป็นโซล่าเซลล์ระบบไฮบริดครับตัวกล่องเป็นกล่องอินเวอร์เตอร์สายเวฟอ่ารุ่นนี่เลยไม่รู้กล้องโฟกัสได้ไหมโอเคกล้องโฟกัสแล้วอ่ารุ่นนี่ผม ไม่เห็นเนาะมันที่ผมสั่งมานําเข้านําเข้าจากต่างประเทศเฉพาะตัวกล่องเนี่ยหมื่นสองเฉพาะตัวกล่องนี้ซื้อมาส,สดหมื่นสองพันห้าอยสเปคมันสเปคกล่องห้ากิโลวัตไห้าเควีก็จริงๆแล้วตามสเปค Data ้าช e t ที่ผมอ่านคือ4ี่กิโลวัต์ทำได้4ี่กิโลวัตครับกล่องนี้ถูกมากถ้าเทียบกันถือว่า ราคาถูกจะมารีวิวผมไม่เห็นช่องอื่นช่องไหนที่เขาทํามารีวิวกล่องนี้จริงจริงจริง,รงกล่องเนี้ยประสิทธิภาพมันดีครับราคาก็ถูกด้วยมีแต่คนน,นําเสนอกล่องค่อนข้างจะแพงแต่ละกล่องแล้วก,ก็ได้กิโลบัตค่อนข้างน้อยในราคาเดียวกันเนี่ยในโซนเดียวกันเนี่ยถือว่ากล่องเนี้ยให้ราคาดีที่สุดแล้วถูกที่สุดผมว่าถูกที่สุดแล้วและได้ประโยชน์เลยเพราะว่าเนี่ยที่เราเราใช้กันอยู่เนี่ยคือ โซลาเซลล์ Cell, 10แผ่น3 3 0วัตต์10แผ่นก็ได้ตกถ้าชิดเป็นวัตต์ก็จะได้ประมาณ3,000วัตต์คือสามารถจ่ายเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยคือจ่ายพลังงานโซลาเซลล์100%บวกแบตเตอรี่เนี่ยให้บ้านในทั้งหลังเลยทีเดียวชุดเดียวจบเป็นกล่องเดียวคือจบเลยในกล่องเดียวสามารถจ่ายให้กับนี่ตู้เย็นได้ ไฟสองสว่างทั้งหลังได้ทุกอย่างครับยันลิฟตลิฟตลิฟที่บ้านผมก็ยังจ่ายได้แอร์หมื่นสองดีข้างในนี่คือผมเปิดทิ้งไว้เลยกลางวันมิเตอร์ไม่หมุนแอร์ Air ตัวนี้แอร์กีครับแอร์กีแต่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นี่แอร์อินเวอร์เตอร์ก็ถือว่าลงทุนในประสิทธิภาพใช้กันได้ ในส่วนของระบบซิสเต็มอินเวอร์เตอร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยควรจะต้องมีคือเรื่องของแบตเตอรี่ใสเลยะครับไม่แพงอย่าไปจะเป็นแบตลิเทียมตะกัวหรืออะไรแล้วแต่แล้วแต่มีเงินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นส่วนที่ผมใช้เนี่ยคือแบตเป็นแบตตะกัวแบตน้ำครับแบตตะกัวน้ำเจ็ดแอมสลูก แบตสิบวลต์แบตทั่วไปนี่แบตสปเดอร์นี่สำคัญที่ว่าสายไฟสายไฟนี่ถ้าจะเล่นกันจริงๆต้องเป็นสาย25่สหดีซหรือสี่ที่ใช้นี่คือสาย40สบเลยสายไฟในการต่ออนุกรมแบตเนี่ยห้ามเล็กเด็ดขาดทำไงกไ็ต้องเป็นสายใหญ่คนถึงจะได้กระแสสูงสุ ข้อเนี้ยสาคัญที่สุดสําคัญมากเรื่องของสายของแบตบสําคัญที่สุดแล้วต้องเป็นสายใหญ่เท่านั้นอย่าเป็นสายเล็กสายใหญ่ที่ผมซื้อมาเมตรละร้อยเจ็ดสิบซื้อมาหกเมตรไม่มีอุ่นไม่มีย้อนใดๆทั้งสิ้นสายนี้จบนะอโอเค ไปดูโซล์เซลข้างบนดีกว่าว่าติดตั้งยังไงแบบไหนข้างบนโอเคทางขึ้นบ้านไม่มีบนันไดบ้านต้องใช้ลิฟต์ขึ้นโอเค โอเคถึงแล้วครับเนอะอ่านผมอาจจะ,ปะแปลกๆนิดนึงเป็นใช้ลิฟต์เนาะลิฟต์ตัวนี้กินพลังงานอยู่ที่350วัตต์เป็นมอเตอร์ทดโอเคนี่ก็ใช้เหมือนกันนี่เป็นพลังงานตัวเซลล์เลยไม่ไม่ได้ใช้ ไฟฟ้าในตอนกลางวันเนาะเฉพาะกลางวันนี่คือโซลาเซลล์ที่ติดนะครับ330วัตต์เนาะสิแผงต่อในรูปของการนำมาขนาน5แผงเป็น2 2 2ชุดแล้วก็นำมาอนุกรมกันมันจะได้ว้นที่ประมาณ70กว่าโวต์ครับต่อเข้ากับเครื่อง อินเวอร์เตอร์ได้โดยตรงเลยไม่ต้องผ่าแดปอะไรทั้งสิ้นพอจับมาเสร็จมันจะเหลือสายสองเส้นต่อได้เลยครับเป็นระบบที่ผมว่ามองว่าไม่มีความยุ่งยากแล้วก็เป็นระบบที่จบค่อนข้างจบจริงคือคอนโทรลเสร็จปุ๊บจบเลยสามารถจ่ายโหลดหนักๆห,ห,หน่วงๆได้พร้อมๆกันก็ฝากไว้นะครับในงบประมาณสำหรับคนที่มีงบประมาณผมว่าห้าหมื่นเนี่ย ได้เลยชุดเนี้ยงบประมาณเนี้ยนี่คือพูดถึงการทําเองนะครับเรื่องของโครงหลังคาเนี่ยผมมันเป็นโครงที่ผมทําไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วแค่ผมขึ้นไปติดตั้งเรื่องโครงหลังคานี้ไม่นับนะเพราะหลังโครงหลังคานี้ผมทาเป็นหมื่นโครงหลังคานี้ยังยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ทําโครงหลังคาถ้าทำโรงหลังคาจริงๆอะ่ะเฉพาะโซลาเซล์เลยไม่ใช่เป็นโรงจอดรถอะ่ะมันก็ไม่กี่พันละครับ ถ้าขึ้นเองอะไรเองหรือต่อให้จ้างช่างก,ก็ไม่เท่าไหร่แต่พูดถึงระบบเนี่ยระบบราคาค่าระบบทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่60,000ที่ผมใช้อันนี้คือสามารถเปิดแอร์เปิดแอร์ได้ติดเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์หมื่น btu ติดใช้งานได้เลยโดยเป็นพลังงานล้วนๆจากโซลาเซลเลยแล้วก็ตู้เย็นตู้เย็นตู้เล็กตู้นี้กับตู้ใหญ่ข้างล่าง 2ตู้แล้วก็ไฟแอสเซเตอรี่ LED ทั้งหลายรวมถึงเรื่องของลิฟนี่ก็ด้วยคือ,ค,อคือทั้งหลังหลังนี่ทั้งหลังในกลางในตอนกลางวันนี่คือจะเป็นฟรีๆไปเลยมิตเตอร์ไม่หมุน100%เอซ่าถ้าอยากคิดว่าอ่าแล้วถ้าถ้าไฟจากเนี่ยเนี่ยจากท้องฟ้าเนี่ยสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยตอนเนี้ย,ยนนคือคืมแล้วนะถ้าคืมคืมแล้วปุ๊บ มันจะหมุนไหมใช่มันยังไม่หมุนครับมันจะเอาแบตเตอรี่ที่ผมสายดูอะ่ะมาใช้ก่อนรอจนกว่าไฟจะกลับมาแต่ที่ผมได้ใช้อะประมาณ2ชั่วโมงครับต่อให้เปิดทุกอย่าง,รงพร้อมๆกันนะนะช่วงๆสองชั่วโมงมันถึงจะยอมกลับมาเป็นใช้ระบบไฟบ้านธรรมดาคือไฟ220รอยี่สิบจากมิเตอร์อ่าถึงจะเริ่มหมุนมันเป็นไปนได้ยากครับ ในการที่อยู่ดีๆมันจะล่มเลยอ่ะสชั่วโมงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าล่มอย่างเงี้ยเนี่ยแผงที่ผมใส่เนี่ยเป็นแผงชนิดโพลี่ซึ่งมันมีประสิทธิภาพในตอนที่ฟ้าคึมๆได้อยู่มันก็ยังพอจ่ายโหลดให้ช่วยให้แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่น้อยลงแทนที่จะใช้ร้ออาจจะเป็น75% 50%เซนแล้วแต่ว่าไฟมันมากน้อยครับงบประมาณที่ผมทำทั้งหมดนะคือ อะโซล่าเซลล์ผมซื้อมาได้ที่นครสวรรค์จากนาครสวรรค์ก็โพลี่330วัตต์10แผง10แผงแผงละ3,001แผงเป็นเงิน31,000บาทอ่ะแล้วก็อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดของผมเป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้ผมสั่งมาจาก ลาซาด้าซื้อที่ลาซาด้าเลย12500สับาทแค่นั้นอินรมเตอร์ห kva แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หกิโลวัตต์นะครับมันตามสเปคมันอยู่ที่4กิโลวัตต์รัน4กิโลวัตต์ได้อ่าใช่ที่12ื่นแล้วก็แบตเตอรี่ซื้อใหม่เลยเนาะซื้อใหม่อยู่ที่ลูกละพันแปดร้อยเจบาท4ลูกหมด เป็นเงินเจ็ดพันเจ็ดพันกว่าบาทนะจําไม่ผิดนี่ครับนี่ตอนนี้เปิดเปิดปั๊มแล้วนี่ม,มีแทงน้ำสองแทงเนาะใช้ปัมป๊มปั๊มเปิดได้เลยเปิดปัม๊มเปิดแอร์พร้อมกันเปิดทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยรันได้อินเวอร์เตอร์ไม่มีร้องไม่มีลัน่นจบอินเวอร์เตอร์ตัวน,นี้จบจริงครั้งเนี่ยต่อให้เราเปิดทั้งหมดเนี่ยเพิ่งรันไปได้แค่5 0ของประสิทธิภาพนี่คือเปิดแอร์ด้วยนะ ถ้าไม่เปิดแอร์นี่เครื่องรันนิ่งๆเลยครับประสิทธิภาพอย่างน้อยเครื่องรันนิ่งไม่เกิน20%เป็นเป็นอินเวอร์เตอร์ชนิดไซเวฟเนาะโอเคอ่านี่ของทางช่องผมทำช่องใหม่เนาะมาเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางเกษตรตะกอรเกษตรพู้ว่าเกษตรกรรมแนวทางเกษตรกรกรมอุตสาหกรรมด้วยเพราะว่านี่ผมเปิดร้านเป็นร้านร้านแอร์เนาะซ่อมแอร์ แต่แต่ผมจบจบอิเล็กทรอนิกส์เนาะผมสายภาคคอนโทรลนี่คือได้เลยอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง MyFarm เนาะที่ผมกำลังจะทำนี่นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกๆที่ค่อนข้างจะจริงจังขึ้นมาแล้วคือเอาเอาเทคนิคที่ผมเนี่ยว่าผมคิดว่าผมถูกแล้วได้ประสิทธิภาพสูงเนี่ยมาให้ดูเนาะสําหัับพวกที่อยากจะได้แบบพลังงานโซลาร์เปอร์เซ็เลยมีแบต ส่แบบกลางคืนเนี่ก็สามารถใส่เดียวกับแอร์ได้เนี่ยครับใช้ระบบนี้ได้ใช้อันนี้ได้แล้วก็ไปซื้อแบตให้มากขึ้นเนาะเป็นแบตแอมที่มากขึ้นเป็น200-300-500แอมป์ออะไรก็ว่ากันไปเลยแต่ยัง48โวลต์อยู่จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตแบตตะกั่วแบตอะไรครับไม่ต้องไปคิดเยอะสามารถใส่ได้ในระบบนี้เลยสามารถรันได้100%ก็ได้ทําได้เป็นระบบที่จบแล้วก็ในกล่องกล่องเดียว ถือว่าผมว่าได้ประสิทธิภาพสูงนะได้จบงานเห็นหลายๆคนก็ทําเป็นหลายๆชิ้นเนาะแต่มันก็ชิ้นเล็กๆรวมกันบางทีมันงานมันอาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ดีเรียบร้อยที่ควรผมยังมองว่าอันนี้เป็นงานที่จบจบจริงๆคือสามารถใช้พลังงานได้เต็มที่กับบ้านทั้งหลังแบบกองๆเดียวไม่ต้องคิดเยอะจบภายในจุดเดียวดีกว่า ในราคาเนี้ยอินเวอร์เตอร์ที่ทํามาเนี่ยถือว่าถูกนะถูกเมื่อเทียบกับพวกระบบออฟกิดออนกิดเพราะว่าตัวเนี้ยในกลางคืนอ่ะมันยังมีแบตเตอรี่มันจะจ่ายไฟถ้าแบตเตอรี่มากพอที่จ่ายไฟได้ตั้งคืนเลยแต่ของผมนี่ใส่น้อยเพราะผมไปมุ่งเน้นกลางวันมากกว่าแล้วผมยังมองว่าเรื่องของแบตไม่ยังไม่มีความคุ้มค่าพอเนาะแบตมันยังคุ้มค่าไม่มากพอที่ผมคิดว่านะก็เลยเอาแบตแค่นี้ ข้อดีของระบบนี้อีกหนึ่งอย่างคือกรณีไฟดับไว้ดับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมันจะไม่ดับมันจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่มาทดแทนทําให้กลางคืนมันยังใช้ไฟจากแบตเตอรี่มาช่วยพอไฟดับเป็นศูนย์โวลต์ปุ๊บพวกหลอดเลือดอะไรพวกนี้ติดแอร์ติดยังทํางานได้อยู่แต่ก็ในกรอบของแบตคือ7 5แอมป์ก็อยู่ได้ไม่เกินสชั่วโมงเนาะช่องนี้ก็ นี่คือคลิปแรกเนาะที่เรามาทำกันโอเคนี่แนะนำนอนครับใน่อะไรแนะนำทรัพยากรที่มีในตอนนี้เนาะใช่ผมมีเล้าไก่เดี๋ยวผมจะนำเล้าไก่มาคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะรีวิวเล้าไก่ไก่สิบตัวครับไก่สิบเอ็ดตัวตอนแรกเลี้ยงไ้สิบห้า 15, ตายตายไปสี่ตัวเนาะมันต้องศึกษากัน นี่มีสระน้ำเป็นรูปตัวยูนะมีกระชังครับเดี๋ยวจะมานำเสนอหลายๆอย่างนะผมมีค่อนข้างเยอะเลยเทคโนโลยีที่นำมาอาดแอปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ทุกอย่างโซลา่าเซลล์หมด10แผง10แผงยังมีเรื่องของ สายไฟเนาะที่ผมยังไม่ได้พูดไปสายไฟก็อีกไม่กี่พันลอะครับรวมๆแล้วมันอยู่ที่หกหมื่นไม่ไม่เต็มด้วยแต่ให้คุ้มๆไว้ที่หกหมื่นสายคอน,นงคนน็กก็ถูกครับเดี๋ยวจะมาผ่าสายให้ดูเลยสายที่ใช้กับโซลาเซลล์เนี่ยว่ามันดียังไงนะยวทำคลิปต่อไปผมจะผ่าสายเลยให้ดูเลยว่าทำไมต้องใช้สายอย่างนี้ <Okay S 1> <Okay S 2> โอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะลงแางล่างอีกทีแล้วไปดูเรื่องของ กระแสโวลต์โอห์มแอมป์ที่หน้าปัดคอนโทรลเลอร์ของตัวเครื่อง 5kVA ของเราระบบไฮ